สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาดูโชคอีกเป็นชุดที่2นะครับเป็นชุดที่2ที่จะตัดให้เหลือให้ได้น้อยที่สุด เป็นคัดออกเป็นเรียกว่าคัดตัวเลขที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับในช่วงเวลาที่ออก ช่วงเวลาที่ออกวัน17มกราเนี่ย มันก็จะอยู่นี่ราศี กรกฎนะครับลัคนาจะอยู่ราศีกรกฎ และดาวจันทร์ก็ได้ตำแหน่งการเงินด้วย เป็นจตุสไดในวันที่ออกภพพันธุนี้มักจะมาบ่อยอยู่เหมือนกันถ้าตัวเลขเข้าภพพันธุตามสถิติที่ดูย้อนหลัง จันทร์จึงเป็นโอกาสที่เลขสวยๆอยู่ก็คือเลข2ตัวนี้จะจับไว้ก่อนนะครับ ก็มี8เป็นจตุสไดเล็งอีกเนี่ยตัวนี้02มีดาว0ดาวมฤตยูเนี่ย ตัวเลข0เนี่ยมันแฝงอยู่ได้หลายตัวเลข คือแฝงทั้ง6แฝงทั้ง8แฝงทั้ง9ด้วย ในวันนั้นตัว6เป็นมหาอุดมีกำลังดีด้วย แล้วก็เล็ง ดาวมฤตยู98เล็งกันเนี่ยตัวนี้98ก็เล็งกันเนี่ย เป็นคู่โชคอีกตัวหนึ่ง98เล็งกัน98เล็งกันในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สวยอยู่8ได้เทวีโชคถ้าเลขมันออกสูงสูงมันก็จะเป็น9889ได้เหมือนกัน คือถ้าเป็นลักษณะตัวเลขมันสูงขึ้นไป แต่ที่นี้มันก็มีมฤตยูเล็งร่วมด้วย2มาจากภพกระดุมพระ2มาจากภพลาภะที่แฝงของตัวเลข5นั้นนะครับ2เนี่ย0มาจาก6จาก9นะครับ เลขขมวดเลขเข้าให้มันเหลือ206เอาไว้เป็นตัวนำนะครับ เป็น3ตัวหลักๆที่จะต้องเอาตัวอื่นไปจับ2มาจากตัวนี้ด้วยนะ2เนี่ย2แฝงไว้ที่เลข5นี่ในตำแหน่งลาภะ2ตัว เนี่ยถ้าไม่มา5ก็มา2เนี่ย ตัวนี้แหละถ้าไม่มา5ก็มา2ก็เลยเอา2มาเป็นตัวนำไว้ก่อน จับคู่ทีนี้จับคู่ เป็น52นะ52 52แล้วก็62แล้วก็72 92นะครับ ทีนี้มาจับคู่เลข0นะครับเลข0นี่ถ้ามาคู่กันมันก็จะมี50นี่แหละนะ60 70แล้วก็90ถ้าหลุดโลกไปเลยก็คือ89นะครับ89 89เผื่อไว้ด้วย เผื่อ8เผื่อ9มา จับเป็นตัวเลขมานะครับก็จะได้ตามที่ปรากฏนี้ อันนี้คือเน้นให้ เผื่อมา0กับ2นะ32 30เนี่ย เป็นไปได้ไหม32 30 32 30มันก็เป็นไปได้นะ32 30เนี่ยแต่ก็ให้ตัวประมาณนี้แหละ เอาตามที่ลงให้ดูเนี่ย กลับกันเอานะ ชอบตัวไหนค่อยเสี่ยง ไม่ได้ไปซื้อหมดไม่ได้ไปแนะนำไปเอาหมดทุกตัว ชอบ ตรงกับจริตตรงกับตัวเลขของตัวเองจึงเอาตัวเลขนั้นนะครับ อันนี้เป็นอยู่ในหมวดชุดที่2ชุดแรกก็ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับชุดแรกก็ลงไปให้แล้ว อันนี้เป็นชุดที่2แล้วกัน เน้นตัวเลขให้ ก็ประมาณนี้นะครับไม่อยากลงให้เยอะเดี๋ยวมันจะนั่นเกินไป หวังว่ามันคงจะอยู่ในกรอบของตัวนี้แหละ นี่แหละ มี0มี2มันต้องมาสักตัว ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้แหละนะ ชอบค่อยเอานะครับ ชอบค่อยเอาไปเสี่ยงถ้าตรงแล้วค่อยเอาถ้าไม่ชอบก็ เอาไว้ดูเล่นๆว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าแค่นั้นแหละนะครับขอให้ทุกคนโชคดี ในวันที่17มกราคมนะครับ เอาเป็นแค่แนวทาง เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่ได้แนะนำให้ไปซื้อทั้งหมด เสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ